รู้สึก happy ผลงานที่มันออกมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเครื่องนี้มันจะไปอยู่กับน้องคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องยังเรียนอยู่มัธยม คุณพ่อเนี่ยติดต่อมาหากับเรานะครับ คุยกับผมว่าอยากจะทำคอมพิวเตอร์ให้น้อง เป็นของขวัญให้เขาที่เขาตั้งใจเรียนที่เขาเป็นเด็กดีเบ็ดเสร็จโดนผมไปประมาณ140,000กว่าบาท น้องจะใช้เครื่องนี้เนี่ยจนไปถึงประมาณ ช่วงเข้าปีหนึ่ง นะพอขึ้นปริญญาตรีปีหนึ่งปุ๊บคุณพ่อก็จะ ซื้อเครื่องให้ใหม่นะครับ3 ปีข้างหน้าผมไม่รู้ว่าสเปคมันจะไปถึงไหน ตัวเคสแน่นอน HYTE หรือ HYTE Y70 ที่เป็นตัว Touch เป็น Ultra 7 265K การ์ดจอเป็น RTX 5080 ตัวนี้คือ GALAX EX Gamer 1-Click OC White เมนบอร์ดตัวนี้คือ Strix Z890-A Gaming WiFi บอร์ดตัวนี้ 17,000ครับ KLEVV CRAS V นะครับ ตัวนี้เป็น 48 กิก bus 6,000 สีขาวนะเป็น Ryujin 3 360 ARGB Extreme White CORSAIR QX 120 RGB White iCUE Link LX 120 P12 PWM PST สีขาว เป็น ASUS TUF 1000G 80 Plus Gold สีขาว SAMSUNG 990 Pro 1T มีทั้งหมด 2 ลูก 45,670 บาท